ชื่อขออนุญาตหลวงตาชื่อเต็มๆของหลวงตานี่ชื่อ
เอาแรงๆพูดแรงๆ
หลวงตาชื่อฉายาปัจจุบันคือตอนนี้
ชื่อฉายาหลวงตาชื่ออะไรฉายาอะไรครับท่านถาม
หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒ
ปัญญาวุฒโธนะครับ พรรษาเท่าไหร่ครับปีนี้
พรรษา13โยม
ตอนนี้ หลวงตาอายุละครับ
อายุ74 75ย่างเข้า เดือนพฤษภาวันที่9นี่ก็75ปีเต็ม
เต็ม
ครับหลวงตาเป็นคนจังหวัดอะไร
คน บ้านเสาเล้าใหญ่ตำบลพลสวรรค์อำเภอพลสวรรค์จังหวัดนครพนม หลวงตามาธุดงค์มาเพื่ออะไรบางคนคิดอยากจะถามว่า หลวงตามีความประสงค์อยู่มีความปรารถนาอยากให้ญาติโยมรู้จักการทำบุญทานรักษาศีลภาวนาละความชั่วทำความดี ประการที่สองก็มาเพื่อละความโลภความโกรธความหลง มาฝึกมาหัดมาขัดมาเกลากิเลสออกจากจิตจากใจมีอยู่สองประการนี้
คำถามนี้บ่อยไหมฮะที่ว่าถามว่าหลวงตาเดินทำไมอะไรอย่างเงี้ย
แต่บางคนคิดอยากจะถาม ว่ามาเดินทำไมได้อะไรบ้างไหมถ้าเป็นวัตถุข้าวของเงินทองหลวงตาไม่ได้เพราะไม่ได้เอา
ครับ
ได้ในสิ่งที่ไม่มีตัวตนก็หยิบยกขึ้นมาไม่ได้คือบุญบารมีที่มันเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัติทางกายทางวาจาทางใจ อันนี้ได้แน่นอน 100%
สิ่งของที่ได้รับบริจาคเสร็จแล้วหลวงตาจะนำไปบริจาคต่อ
ของที่ญาติโยมนำมาบริจาคมาถวายให้ตามถนนหนทางที่เดินผ่านหลายหมู่บ้านหลายตำบลหลายอำเภอหลายจังหวัดที่ผ่านมาญาติโยมนำสิ่งของนำมาถวาย กลับคืนไปสู่สังคมเช่นเก่าไปสู่ญาติโยมเช่นเก่าหลวงตาไม่ได้เอา ถ้าเอาไปก็เป็นภาระหลวงตาไม่เอา แม้แต่ เงิน ที่ญาติโยมนำมาถวาย บางคนเอาแบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์สิบ แบงค์500เอามาถวายหลวงตาก็บอกอย่าเอามาใกล้เพราะหลวงตาสมทานธุดงควัตรแล้วไม่ได้รับปัจจัย
ก็ยัง มีคำถามอยู่ว่าทำไมหลวงตาไม่รับปัจจัย
ไอ้ตัวนี้เราคิดว่ามันเป็นของสมมติ ถ้าไปหลงสมมติมันก็ไม่เป็นวิมุตติ กระดาษไม่ใช่หรอก หลงกันเพราะว่าสังขารมันปรุงแต่งขึ้นมาเอง
หลวงตามีอุปสรรคอะไรไหมครับตอนที่ระหว่างเดินลงมาจากทางใต้เนี่ย
เริ่มต้นธุดงค์ทางใต้นี่ติดขัดอุปสรรคอะไรไหมในการธุดงค์ครับ
ไม่ติดขัดอะไรถาติดขัดเดินไม่ถึงนี่หรอก
ไม่ติด้ขัด
เวลาเดินนี่คือมีอาการเหนื่อยอะไร เหนื่อยไหม
เดินมีอาการเหนื่อยล้าไหมครับ
ไอ้มันเป็นโรคเลือดน้อยเลือดจาง แล้วไปเข้าเลือดไปเพิ่มเลือดแล้วมันก็ได้เดินได้ตามปกติ
ครับ
เหนื่อยล้าก็คือหลวงตาท่านมีโรคประจำตัวอยู่เลือดน้อยเลือดจางนะครับ
อ๋อ
โรคเลือดน้อยเลือดจาง
แล้วมันจะมีช่วงนั้น
ครับ
แล้วไปเข้าเลือดไปเพิ่มเลือด
เมื่อสักครู่ที่เห็นตรวจ สุขภาพแล้วเป็นยังไงฮะตอนนี้ตัวเลขที่ขึ้นมา
คุณหมอตรวจสุขภาพเมื่อกี้เป็นไงครับ เกี่ยวกับเรื่องความดัน
ความดันไม่มีนะ
ปกติ
พอเป็นปกติ
ครับ
ครับ
มีเฉพาะเรื่องอย่างเลือดอย่างเดียว
เรื่องใหญ่ที่กังวลคือเรื่องท่านจะเป็นเลือดจางเลือดน้อยอย่างเดียว
หลังจากที่เดินมาถึงที่แม่สายแล้วจากการต้อนรับของ ญาติโยมเป็นยังไงบ้างครับ
ที่ญาติโยมต้อนรับ ตามสายทางที่เดินมาแล้วก็มีตามปกติที่ญาติโยมที่ศรัทธา
ครับ
แล้วก็มีน้อยมากมากบ้าง ถ้าอยู่ในเขตชุมชนมันก็จะเยอะ ถ้าไม่มีหมู่บ้านมันก็จะน้อยลง แล้วก็มีเฉพาะที่รถจอดตามข้างถนน ถ้าเขาเห็นแล้วก็ท่านเห็นแล้วท่านก็จอดรถไปกราบไปไหว้สักการะบูชาอย่างนี้
ครับ
ถ้าอยู่ในชุมชนมันก็จะเยอะคน
ครั้งแรกที่จุดประกายทำให้หลวงตาได้มาเดินธุดงค์เนี่ย คือเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เริ่มต้นตั้งแต่บวชลง
คือหลวงตาเดินธุดงค์มาตลอดใช่ไหมครับ
ตลอด13 ปี3 พรรษาแล้ว บวช เมื่อจำพรรษาเดือนกรกฎาคม วันที่22 กรกฎาคมจำพรรษาวันที่24ก็ออกพรรษาแล้วก็จาริกธุดงค์กับอาจารย์จรัญ3 ปี พอออกจากท่านแล้วก็เริ่มต้นเดินรูปเดียวตลอดมาจนกระทั่งทุกวันนี้
ราชการครับ
พระอาจารย์จรัญก็คือพระอาจารย์จรัญอนันคโนที่สถานธรรมดงยางจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับ
หลวงตาได้ไปฝึกปฏิบัติกับพระอาจารย์จรัญ3 ปี 3 พรรษา
ครับ
แล้วก็พรรษาที่ 4ท่านก็ ลาพระอาจารย์จรัญได้กลับมาฝึกมาปฏิบัติลำพังรูปเดียว แต่ว่าการธุดงค์ของหลวงตานั้น ทุกปีทุกพรรษาที่ออกพรรษาแล้วก็จะจาริกธุดงค์ทุกปี แต่ว่าช่วง 3-4 ปีหลังนี่ก็มี สื่อออกเห็นว่าท่านได้ประพฤติปฏิบัติไม่เหมือนอาจจะแตกต่างกับโลกอื่นบ้าง ในบางเรื่องบางข้อ ก็เลยญาติโยมก็เลยศรัทธาในปฏิปทาที่ท่านได้บอกกล่าวกับญาติโยมโดยเฉพาะเรื่องรองเท้าไม่ใส่ปัจจัยไม่รับแล้วก็เรื่องกลดเรื่องเต็นท์เรื่องหมอนท่านไม่ได้ใช้ในการสมาทานธุดงค์ของเพื่อน ญาติโยมได้ทราบข่าวก็มีความศรัทธาในปฏิปทาท่านได้ปฏิบัติ
ครับ ครับ
ก็ สุริยาอุ่นเยี่ยมโสมนะครับเป็นผู้ได้ติดตามอุปถัมภ์หลวงตานะครับมา ปีนี้เป็นปีที่ 3แล้วครับที่ติดตามอุปถัมภ์หลวงตามาครับ
หลวงตาได้บ่นอะไรให้ฟัง
หลวงตาไม่บ่นนะหลวงตาไม่ได้บ่นมีแต่ยิ้มอย่างเดียว หลวงตามีแต่ยิ้มอย่างเดียว
ครับ